สวัสดีครับ จากที่ค้างกันไว้ครั้งที่แล้วนะ ก็คือย่อหน้าสุดท้ายของด้านที่หนึ่ง ซึ่งจะมีเนื้อหาเนี่ย ยาวไปจนถึงด้านที่สองด้วยนะ เดี๋ยวนี้เรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน ในปากประตูมีกระดึงอันหนึ่งแขวนไว้หั่น ไพร่ฟ้าหน้าปกกลางบ้านกลางเมือง มีถ้อยมีความเจ็บท้องข้องใจ มันจักกล่าวถึงเจ้าถึงขุนบ่อไร้ ไปลันกระดึงอันท่านแขวนไว้ พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองได้ยิน เรียกเมื่อถามสวนความแก่มันด้วยซื่อ ไพร่ในเมืองสุโขทัยนี้จึงชม สร้างป่าหมากป่าพลูทั่วเมืองนี้ทุกแห่ง ป่าพร้าวก็หลายในเมืองนี้ ป่าลางก็หลายในเมืองนี้ หมากม่วงก็หลายในเมืองนี้ หมากขามก็หลายในเมืองนี้ ใครสร้างได้ไว้แก่มัน กลางเมืองสุโขทัยนี้มีน้ำตระพังโพยสีใสกินดี ดั่งกินน้ำโขงเมื่อแล้ง รอบเมืองสุโขทัยนี้ตรีบูรได้ สามพันสี่ร้อยวา มาดูกันในย่อหน้าสุดท้ายของด้านที่หนึ่งนะครับ ในปากประตูมีกระดึงอันหนึ่งแขวนไว้หั่น เอ่อ หมายถึงว่าที่ปากประตูเนี่ยมันจะมีกระดึงอันหนึ่งแขวนไว้นะครับ สำหรับไพร่ฟ้าหน้าปกกลางบ้านกลางเมืองเนี่ยมีถ้อยมีความเจ็บท้องข้องใจ ก็จะมาสั่นกระดึงอันนั้นที่พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยแขวนไว้ พ่อขุนรามคำแหงได้ยินเนี่ยก็จะมา เอ่อ ไต่สวนคดีความนะครับ ทีนี้มันมีคำที่น่าสนใจอยู่ก็คือว่าไพร่ฟ้าหน้าปก ไพร่ฟ้าหน้าปกเนี่ยถ้าหากว่าตีความกันตามความหมายของคำตรงๆเลยก็คือไพร่ที่อยู่ภายใต้การปกครองของสุโขทัยนั่นเอง ถึงจะมีสิทธิ์ในการที่จะไป ลั่นกระดึงหรือสั่นกระดึงที่พ่อขุนรามคำแหงท่านได้แขวนเอาไว้ เมื่อมีคนไปสั่นกระดึงที่พ่อขุนรามคำแหงแขวนไว้นะครับ เมื่อพ่อขุนรามคำแหงได้ยินเนี่ยก็จะทำการเรียกคนที่สั่นกระดึงเนี่ยมาทำการสอบสวนเพื่อตัดสินคดีความ ไพร่ในเมืองสุโขทัยนี้จึงชมก็คือไพร่ในเมืองสุโขทัยเนี้ยจึงให้ความชื่นชมยินดี ก็สร้างป่าหมากป่าพลูทั่วทั้งเมืองนี้ทุกแห่งเลย เพราะฉะนั้นการที่ไพร่ในเมืองของสุโขทัยเนี่ยนิยมสร้างป่าหมากป่าพลูเนี่ยจึงเป็นภาพสะท้อนว่าคนในเมืองสุโขทัยเนี่ยมีความนิยมในการกินหมาก ป่าพร้าวก็หลายในเมืองนี้ก็คือปลูกมะพร้าวไว้นะครับมากมายเลย จึงเรียกว่าเป็นป่า ป่าลางก็หลายในเมืองนี้ ที่น่าสนใจคือป่าลาง ป่าลางก็คือหมากลาง หมากลางคืออะไรนะครับ หมากลางคืออะไร หมากลางนะครับ มีคนให้ความหมายไว้ทั้งหมดเนี่ยสามความหมายด้วยกันก็คือหนึ่งเลย ลางสาดซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับลองกองนะ อันที่สองเลยเนี่ยก็คืออ่า ขนุน ซึ่งขนุนเนี่ยเป็นมันมีภาษาพื้นถิ่นเลยก็เรียกกันว่าหมากลางเหมือนกัน อันที่สามเลยเนี่ยก็คือเป็นมะพร้าวพันหนึ่งนะครับ ที่มีเปลือกหนากว่ามะพร้าวปกติ ก็เรียกกันว่าหมากลางเหมือนกัน หมากม่วงก็หลายในเมืองนี้ก็คือมะม่วงนะครับ หมากขามก็หลายในเมืองนี้ หมากขามก็คือมะขาม ใครสร้างได้ไว้แก่มัน คือใครทำใครแผ้วถางใครปลูกเนี่ยก็ให้เป็นสิทธิ์ของคนนั้นไป กลางเมืองสุโขทัยนี้มีน้ำตระพังโพยสีใสกินดีดังกินน้ำโขงเมื่อแล้ง ตระพังโพย ตระพังก็คือบ่อกักเก็บน้ำที่อยู่ในเขตราชธานีนะครับ มีความใสกินดีดังกินน้ำโขงเมื่อแล้งก็คือน้ำโขงช่วงหน้าแล้งเนี่ยน้ำจะใส รอบเมืองสุโขทัยนี้ตรีบูรได้ สามพันสี่ร้อย วา ตรีบูรคืออะไร ตรีบูรเป็นคำผสมเลยนะครับ ระหว่างคำว่าตรีก็คือสาม บูรก็คือกำแพง งั้นตรีบูรก็คือมีกำแพงสามชั้น ได้ สามพันสี่ร้อย วา ก็คือกำแพงสามชั้นเนี้ยนะครับ รอบเมืองสุโขทัยเนี่ยมีความยาว สามพันสี่ร้อย วา หรือ หกพันแปดร้อย เมตร หรือประมาณ หกจุดแปด กิโลเมตรนั่นเอง มาต่อกันด้านที่สองย่อหน้าที่สองเลยนะครับ คนในเมืองสุโขทัยนี้มักทานมักทรงศีลมักโอยทาน พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองสุโขทัยนี้ทั้งชาวแม่ชาวเจ้า ถ้วยปัวถ้วยนางลูกเจ้าลูกขุนทั้งสิ้นทั้งหลาย ทั้งผู้ชายผู้หญิง ฝูงถ้วยมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทรงศีลเมื่อพรรษาทุกคน เมื่อโอกพรรษากรานกฐินเดือนหนึ่งจึงแล้ว เมื่อกรานกฐินมีพนมเบี้ยพนมหมาก มีพนมดอกไม้ มีหมอนนั่งหมอนโนน บริพารกฐินโอยทานและปีและยิบล้าน ไปสูตยัตกฐินเถิงอะไรยิกพูน เมื่อจักเข้ามาเวียงเรียงกันแต่อะไรยิกพูนเท้าหัวลาน คมบังคมกลองด้วยเสียงพาดเสียงพิณ เสียงเลื้อนเสียงขับใครจักมักเล่นเล่นใครจักมักหัวหัว ใครจักมักเลื้อนเลื้อน เมืองสุโขทัยนี้มีสี่ปากประตูหลวง เทียนย่อมคนเสียดกันเข้ามาดูท่านเผาเทียนท่านเล่นไฟ เมืองสุโขทัยนี้มีดังจักแตก ย่อหน้านี้กล่าวถึงอะไร ย่อหน้านี้นะครับ แบ่งเป็นทั้งหมดสองส่วน ส่วนแรกเลยก็คือว่าเขากล่าวถึงศาสนาที่คนในสุโขทัยเนี้ยเขานับถือ ก็คือคนในเมืองสุโขทัยนี้มักทานมักทรงศีลมักโอยทาน พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองสุโขทัยนี้ทั้งชาวแม่ชาวเจ้า ถ้วยปัวถ้วยนางลูกเจ้าลูกขุน ทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งผู้ชายผู้หญิงฝูงถ้วยมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ฝูงถ้วยมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา นั่นหมายถึงว่าคนในเมืองสุโขทัยเนี่ยให้การนับถือศาสนาพุทธนะครับ เป็นศาสนาประจำของในเมืองเลย ของคนในเมืองเลยนะครับ คนในสุโขทัยเนี่ยชอบให้ทานก็คือมักเนี่ยแหละนะครับ คือว่าชอบ ชอบให้ทาน ชอบถือศีล ชอบโอยทานหรือโปรยทาน พ่อขุนรามคำแหงก็เป็นคนนับถือศาสนาพุทธ ทั้งชาวแม่ชาวเจ้า ถ้วยปัวถ้วยนาง ถ้วยก็หมายถึงหมู่นะครับ ปัวถ้วยปัวถ้วยนางคือหมู่ชาย หมู่หญิงนะครับ ลูกเจ้าลูกขุนทั้งสิ้นทั้งหลาย ทั้งผู้ชายผู้หญิง ฝูงถ้วยมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ต่อมานะครับ ทรงศีลเมื่อพรรษาทุกคน เมื่อโอกพรรษากรานกฐินเดือนหนึ่งจึงแล้ว ตรงนี้เขากล่าวว่าเมื่อเข้าพรรษาเนี่ย คนในสุโขทัยเนี่ยก็จะถือศีลทุกคนเลยนะครับ เมื่อออกพรรษาเนี่ย การทอดกฐินเนี่ยเดือนหนึ่งจึงแล้วเสร็จ เมื่อกรานกฐินก็คือเมื่อมีประเพณีการทอดกฐินเนี่ยนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีพนมเบี้ย พนมหมาก พนมดอกไม้ พนมก็คือพุ่มนะครับ ก็คือพุ่มเบี้ย พุ่มหมากนะครับ แล้วก็พุ่มดอกไม้นั่นเอง มีหมอนนั่งหมอนโนน หมอนนั่งก็คือถ้าตีความหมายกันง่ายๆ ก็อาสนะนะครับสำหรับพระภิกษุ หมอนโนนโนนก็คือนอนนะ บริพารกฐินก็คือบริวารกฐิน โอยทานและปีและยิบล้าน อันนี้นะครับหมายถึงโอยทานหรือโปรยทานเนี่ยปีละสองล้านเบี้ยนะครับ ไปสูตยัตสูตยัตก็คือการสวดยติกฐินนะ ถึงอะไรยิกพูนก็คืออะไรยิกคืออะไร อะไรยิกหมายถึงวัดป่านะครับ เมื่อจะเข้ามาเวียงก็คือเมื่อจะนำกฐินเข้ามาในเมือง เวียงก็คือเมืองนะครับ เขาก็จะไปตั้งขบวนเรียงกันตั้งแต่อะไรยิกพูนเลยเต็มลานเลยนะครับดมบังคมกลองด้วยเสียงผ้าเสียงพีนเสียงเลื้อนเสียงขับ คือถ้านึกอะไรไม่ออกเนี่ยให้นึกถึงแตรวงนะ แตรวงที่เวลาจะนำกฐินมาทอดที่วัดเนี่ยเขาจะมีแตรวงนำนะครับ ใครจักมักเล่นเล่นก็คือใครจะเล่นก็เล่น ใครจักมักหัวหัวหัวเนี่ยก็คือหัวเราะนะครับ มีความสนุกสนานเต็มที่อ่ะใครจักมักเลื้อนเลื้อนเลื้อนเนี่ยโดยนัยยะของความหมายแล้วเนี่ยนะครับก็คือเสียงสวดทำนองสนอนั่นเอง เมืองสุโขทัยนี้มีสี่ปากประตูหลวง คือเมืองสุโขทัยเนี้ยมีประตูหลวงทั้งหมดสี่ สี่ประตูนะครับ เทียนย่อมคนเสียดกันคนเต็มเลย เข้ามาดูท่านเผาเทียนท่านเล่นไฟ เมืองสุโขทัยนี้มีดังจักแตก เข้ามาดูท่านเผาเทียนท่านเล่นไฟ ประเพณีการเผาเทียนเล่นไฟเนี่ยถือว่าเป็นประเพณีที่อยู่กับสุโขทัยมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน การเผาเทียนเล่นไฟของเมืองสุโขทัยเนี่ยนะครับมันถือว่าเป็นประเพณีที่ตกทอดกันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นการรวบเอาสองประเพณีไว้ด้วยกันก็คือประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัย ซึ่งถามว่าการเผาเทียนเล่นไฟในวันลอยกระทงผิดไหมคำตอบคือมันไม่ผิด เพราะว่าการออกพรรษานั้นเริ่ม สิบห้า ค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ ส่วนวันลอยกระทงเนี่ยก็คือ สิบห้า ค่ำเดือนสิบสอง ซึ่งการกฐินเดือนหนึ่งจึงแล้วเนี่ยก็คือการทอดกฐินเนี่ยเดือนหนึ่งนะครับหลัง สิบห้า ค่ำเดือนสิบเอ็ดเนี่ยการทอดกฐินวันสุดท้ายก็คือวันลอยกระทงนั่นเองก็คือ สิบห้า ค่ำเดือนสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นการเผาเทียนเล่นไฟในวันลอยกระทงเนี่ยมันจึงไม่ได้ผิดประเพณีแต่อย่างใด ต่อกันเลยนะครับกลางเมืองสุโขทัยนี้มีพิหารมีพระพุทธรูปทองมีพระอัฏฐารสมีพระพุทธรูปมีพระพุทธรูปอันใหญ่มีพระพุทธรูปอันรามมีพิหารอันใหญ่มีพิหารอันรามมีปู่ครูมีไสยมุต มีเถระมีมหาเถระ กลางเมืองสุโขทัยเนี้ยมีพิหารก็คือกลางเมืองสุโขทัยเนี่ยนะครับมีวิหารมีพระพุทธรูปทองมีพระอัฏฐารสพระอัฏฐารสเนี่ยถือว่าเป็นพระที่มีลักษณะเฉพาะของสุโขทัยเลยก็ว่าได้พระอัฏฐารสคืออะไรพระอัฏฐารสนะครับคำว่าอัฏฐารสเนี่ยมาจาก สองคำด้วยกันก็คืออัฏ หรือว่าอัฏฐะเนี่ยที่แปลว่าแปดนะครับส่วนคำว่ารสเนี่ย เขาสันนิษฐานกันว่าเพี้ยนมาจากคำว่าทศหรือทศะเนี่ยที่แปลว่าสิบนั้นพระอัฏฐารสก็คือพระที่มีความสูงสิบแปดศอกนะครับมีพระพุทธรูปนะครับมีพระพุทธรูปอันใหญ่ก็คือพระรูปองค์ใหญ่มีพระพุทธรูปอันรามอันรามรามเนี่ยตีความหมายได้สองอย่างก็คือหนึ่งเลยเป็นเรื่องของขนาดมีพระพุทธรูปอันรามก็คือมีพระพุทธรูปที่มีองค์ขนาดปานกลางนะครับหรือว่าจะแปลอีกความหมายนึงคืออันรามก็คือมีความงามนั่นเองมีพิหารอันใหญ่ก็คือมีวิหารองค์ใหญ่มีพิหารอันรามมีปู่ครูปู่ครูก็คือคนที่มีอายุมากๆมีความรู้เยอะๆนะครับหรือว่าเป็นปราชญ์ก็ได้ นะครับนิสัยมุตนิสัยมุตคืออะไรนิสัยมุตก็คือพระภิกษุนะครับที่มีพรรษาครบห้าพรรษา มีเถระมีมหาเถระ เบื้องตะวันตกเมืองสุโขทัยนี้มีอรัญญิกพ่อขุนรามคำแหงกระทำโอยทานแก่มหาเถระสังฆราชปราชญ์เรียนจบปิฎกไตรลวกกว่าปู่ครูในเมืองนี้ทุกคนลุกแต่เมืองศรีธรรมราชมา ในกลางอรัญญิกมีพิหารอันหนึ่งมนใหญ่สูงงามแก่กรมมีพระอัฏฐารสอันหนึ่งลุกยืน ย่อหน้านี้นะครับเขากล่าวว่าด้านตะวันตกของเมืองสุโขทัยเนี่ยมีวัดป่าซึ่งพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยจะไปกระทำทานนะครับแก่มหาเถระสังฆราชมหาเถระสังฆราชนั่นหมายถึงว่าถ้ามีคำว่าสังฆราชก็แสดงว่า ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยมีการจัดระบบการปกครองสงฆ์เกิดขึ้นแล้วนะ พระสังฆปราชญ์เรียนจบปิฎกไตรเรียนจบปิฎกไตรก็คือพระไตรปิฎกนั่นเองก็ครับหลวกกว่าปู่ครูในเมืองนี้ทุกคนหลวกกว่าก็คือทะลุทะลวงแจ่มแจ้งรู้ชัดรู้แจ้งนั่นเองนะครับคือมีความชำนาญด้านพระไตรปิฎกเนี่ยมากกว่าใครทุกคนในเมืองนี้ลุกแต่เมืองศรีธรรมราชมาลุกแต่เมืองก็คือมาจากเมืองนครศรีธรรมราชนั่นเองในกลางอรัญญิกเนี่ยจะมีพิหารอันหนึ่งมีวิหารอันหนึ่งนะครับมนใหญ่สูงงามเลย มีพระอัฏฐารสก็คือพระสูงสิบแปดศอกอันหนึ่งลุกยืนงั้นพระอัฏฐารสที่เนี่ยก็จะเป็นปางที่เป็นปางยืนนะ สำหรับด้านที่สองนะครับก็ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะเนื่องจากว่าย่อหน้าสุดท้ายของด้านที่สองเนี่ยมันจะมีเนื้อความเนี่ยเกี่ยวพันไปจนถึงด้านที่สามด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคลิปนี้นะครับก็พอแค่นี้นะครับผมไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ